ชิบหายเลย
พี่พี่ยูริเก็บสไลด์ดิพี่ยูริเล่นนี่ผมไม่
สิบรอบก็ตาย
โอ้โอ้เอวีไปโอ้วีข้างๆอ่ะนี่อยู่เห็นปะ
ไหนวะอยู่รั้ว
เข้าบ้านแล้วโอ้เข้าบ้านแล้ว
เอ้าพี่ทำไมพี่สมัครได้ไว
ไหนวะแซด
ฮะ
ข้างๆบ้าน
พี่สมัครได้แล้วพี่
อ๋อโอเครู้เรื่อง
เออ
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยแต่ปล่อยมันดันมาเลย
ไอโอมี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 คนอยู่ข้างๆนะ
โอเค
แต่มีคนมาหากู
สวย
สวยพี่ไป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 
กูยังไม่เห็นคิวขึ้นเลยนะ
เอาหน่อย
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำจนใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร เราจะเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องคิดว่าเธอน่ารักและมีเสน่ห์เกินแค่ว่าเธอสัญญาว่าจะไม่มีใครมาแต่เธอชอบลงสตอรี่ให้ฉันก็ดีใจว่าเธอนั้นก็อาจจะคิดว่าฉันนั้นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ ฉันรู้ว่าเธอนั้นต้องเจอคนมากมายอย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานเพราะทำให้ฉันมั่นใจว่าเธอไม่มีใคร และเธอยังมีใจ และหวังเธอมากกว่าสิ่งนั้น คนนี้ผมจองแล้วนะ อันนาก็ให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นจอร์จก็จะเป็นซาร่าก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำจนใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำจนใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
โอ้น้องสาวอย่าไปสะดุดตาใครก็พี่น่ะรักน้องคนเดียวไม่เคยไปเหลียวมองใครพี่อยากได้น้องมาเป็นภรรยาพี่สัญญาจะพาน้องไปงานวิวา กอดกันท่ามกลางแสงดาวมีเพียงเราสองให้พระจันทร์เป็นพยานว่ารักของเราจะอยู่ไปชั่วนิรันดร์ ไม่มีแหวนเพชรไม่มีแหวนทองไม่มีโล่แห่งเกียรติยศไม่มีใครอยากจะมองแต่พี่อยากได้น้องมาครอบครองเราสองคนจะสร้างมันเองให้คนอื่นเขามองกันทั่วหน้าเหมือนตำนานจอร์จกับซาร่า
ไม่อยากให้ไปน่ารักกับใครมันทำให้ใจฉันไหวหวั่น ฉันกลัวว่าเธอจะไปจากฉันถ้ามีใครมาแย่งไป กลัวเหลือเกินกลัวว่าเธอมีใจให้เขา ขอร้องเธออย่าไปไหนอยู่ไปจนชั่วนิรันดร์ แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำจนใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำจนใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
ผมถึงเลยนะ
อาจเป็นเพราะดวงดาวหมู่นั้น ที่ทำให้ฉันคิดถึงเธอในตอนนี้ อาจเป็นเพราะกำลังหนาว เพราะดาวทุกดวงยังส่องมาที่ฉัน ในค่ำคืนที่เธอนั้นหายไป อยากกอดเธออีกสักครั้งจัง อยากบอกเธอว่าคิดถึงจัง ยังคงอยากมีเธอข้างๆกันที่เดิมก็หลับตาฝัน อยากคุยกับเธออีกครั้งจัง อยากจูบเธออีกสักครั้งจัง อยากได้ยินเธอบอกว่ารักกันอย่างที่เธอเคยบอกฉันในวันนั้นคืนที่ดาวมันเต็มฟ้าที่เคยมีเธออยู่ข้างๆฉันยังจำได้ดีอย่างกับเมื่อวานทุกครั้งที่เธอคอยห้ามฉันให้เลิกทำเรื่องไม่ดีเป็นผู้เป็นคนสักทีเรื่องร้ายเรื่องดีทุกครั้งทุกที่ทุกอย่างที่มีก็ยังมีเธออยู่ข้างๆฉันแต่มันคงเป็นเรื่องของวันนี้ไม่จำเป็นต้องให้พูดถึงวันนี้ Even though that's the only thing I ever need Even though every goddamn night I still see you in my sleep yeah แต่มันเป็นแค่ความคิดที่ลอยมาเมื่อใจมันไม่ห้ามฉันแม้ข้างจะไม่มีเธอแต่มีกฎข้อไหนที่บอกว่าอาจเป็นเพราะดวงดาวหมู่นั้น ที่ทำให้ฉันคิดถึงเธอในตอนนี้ อาจเป็นเพราะกำลังหนาว เพราะดาวทุกดวงยังส่องมาที่ฉัน ในค่ำคืนที่เธอนั้นหายไป
ตอนนี้กรุงเทพฝนตก
เธอหายไป
ตายดาวตาย
มันหนาวไป
ตอนนี้อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
เธอหายไป
ไว้
มันหนาวไป เธอหายไป
ตอนนี้เห็นอะไรแบบ
เธอหาย
ที่เดิมอะไรเงี้ย
มันหนาวไป เธอหายไป
แม่งโคตรเศร้าเลย
กูตายว่ะ ตายใครวะ
ชิดหลอดมันอยู่บน
<laughs>